สวัสดีทุกคนมื้อนี้ก็ช่องบ่าวลาวบ้านบกซึ่งวันนี้แม่นเฮาอยู่ที่บ้านบกนี่เนาะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตซึ่งว่าเฮามื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดในการเฮ็ดสารเร่งกระตุ้นให้กกไม้ผลเนาะหรือว่ากกเครื่องปลูกเฮาน่ะที่ปลูกที่สวนน่ะเนาะมาอั่นให้มันออกดอกติดผลเนาะเช่นว่ามักนาวกับมักม่วงเนาะมื้อนี้เนาะเนาะมาเบิ่งนำกันเลยบัดนี้ซึ่งเฮาจะใช้ก็คือเครื่องปั้นเนาะแล้วก็ผงชูรสเนาะหรือว่าอันแป้งนัวเนาะแล้วก็ไข่ไก่เนาะเนาะมาเบิ่งนำกันบัดนี้
ไปถ่ายไปถ่ายอยู่บนค่ะไปถ่ายน้องพี่ก่อนเด้อ
ดอก
ให้มันออกดอก
เออคิดว่าใช้เยอะมาใช่ดอก
นี่ใครเยี่ยมวะ
ไปบ่มีไปไหน
บ่เซ็งคือบ่ไปมื้อนี้
ไปไหน ไปโอไปไว้ พอดีเลย
มาถ่ายรูปน้ำไอ้บ่ต้องถ่ายให้พี่ถ่ายรูปน้ำไอ้ไป
แล้วก็จะหายใส่กระตุกเนาะหายใส่กระตุกเพราะว่าเอาจะไปใส่อยู่สวนเนาะเพราะว่ามันบ่มีแนวใส่นะทางที่ดีเนี่ยก็เอาไปถอกใส่บัวเลยก็ได้เนาะเอาให้เบิดเนาะตัวที่มันค้างเปลือกมันนี่ก็เอาเนาะเนาะเอาน้ำมันใส่แล้วก็จะถอกใส่อีกเนาะเอามันเบิดสำหรับการอันใช้ส่วนผสมเนาะในการเจ้านี่ก็แม่นไข่สามหน่วยเนาะมันตกอยู่หน่วยละสิบลิตรเนาะก็คือเราก็ใช้น้ำสามสิบลิตรเนาะแต่เราก็บ่ใส่ฮอดพุ่นก็ได้เนาะส่วนอีกไข่หน่วยหนึ่งเนาะสิบลิตรนี่เนาะน้ำสิบลิตรนี่สามารถรดได้สิบต้นเนาะ หดก็บ่แม่นว่าหดให้มันเปียกอะลีเนาะเพราะว่าหดให้มันถูกสารอาหารซื่อๆเนาะหรือว่าเราสิใส่น้อยกว่าหั้นก็ยังดีเนาะเนาะเฮาแล้วเลยนี่จะไปใส่นำกันเลยเนาะบัดนี้เอาแค่นั้นทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะทำการเปิดน้ำซะเนาะบัดนี้ เราจะใช้บัวนี่เนาะในการตองว่าเป็นสิบลิตรของเฮาเนาะเฮาก็สิแบ่งกระตุกตัวนี้เนาะไปให้เป็นสามส่วนเนาะเพราะว่าใส่ไข่สามหน่วย เฮาก็จะถอกลงเนาะบัดนี้ นี่เนาะเอาก็แล้วเลยเนาะได้ส่วนหนึ่งแล้วนี่ เนาะซึ่งต้นไม้ที่เราจะมาหดใส่มือนี่ก็คือเป็นกก มะม่วงเนาะพี่น้องมะม่วงทำมาดูเนาะ หดใส่ใบมันเนาะพี่น้องหดมันถั่วเลย เนาะเราสังเกตเห็นว่าบัวเดียวเขาหดใส่แต่ต้นเดียวเลยเนาะเพราะว่าเขาก็ เน้นๆแล้วเน้น กกนี่ให้มันเป็นหมากเลยเนาะเพราะว่ามันยังบ่ออกดอกส่วนกกอื่นมันออกแล้วเนาะ แค่นั้นทุกคนกกบางหน้าเขาก็จะหดแบบนี้แหละเนาะ โอเคทุกคนเขาอันก็ทำการหดอ่าฮอร์โมนไข่เนาะแบบว่าสูตรประหยัดเลยเนาะ แล้วก็สำเร็จแล้วเนาะ เขาก็มีท่าติดตามเนาะครับ เบิ่งว่ามันสิออกดอกหรือใดเนาะแต่ตอนนี้ก็เขาเริ่มเห็นดอกมาแล้วเนาะนี่เนาะ เขาคิดว่าประมาณสองอาทิตย์เนาะมันจะออกดอกเนาะ หรือใดนั่นเขาก็จะมาอัปเดตสู่กันเบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ครับขอจบเพียงนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปครั้งต่อไปครับ ของพวกเราเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้บาย